สวัสดีค่ะทุกคนที่สนใจภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ครูเล็กจะมาแชร์พวกเราฟังนะคะว่าจากประสบการณ์การสอนมาทั้งหมดนี้นะคะ เรามาดูว่าคนที่เขาเรียนภาษาอังกฤษแล้วเขาเรียนได้ดีเขาเก่งอิงเนี่ยเออเขาทำกันยังไงนะคะ ซึ่งเป็นหลายๆข้อเลยหรือว่าทุกข้อเลยที่ทุกคนสามารถจะปฏิบัติตามทำตามได้นะคะ เพื่อให้เราได้เป็นคนหนึ่งที่จะเก่งภาษาอังกฤษกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค อันแรกนะคะเบสิกมากๆเลยคือ เวลาเรียนอยู่ในห้องเรียนพวกเราต้องตั้งใจเรียนค่ะ ไม่ต้องคุยเยอะนะคะ เวลาเรียนก็คือเรียนฟังครูให้เข้าใจนะคะ แต่ว่าเวลาเบรกก็คืออีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะ balance ในห้องเรียนของเราได้ เพราะฉะนั้นการโฟกัสสิ่งที่ครูสอนเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนาทีทองเป็นเวลาที่แบบมันต้องเก็บให้ได้รายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจเวลาเรียนนะคะ เอาจริงเอาจังกับมันนิดหนึ่งนะคะ อย่างที่สอง take note จุดสำคัญสำคัญค่ะ หลายคนเนี่ยฟังผ่านอย่างเดียว อาจจะประมาณว่าไว้ใจหัวตัวเองไหมว่าเอ้ยฉันต้องจำมันได้ทั้งหมด แต่เอาจริงๆเชื่อไหมคะว่าผ่านไปสักวันสองวันเนี่ยสิ่งที่เราเรียนเข้าใจณตอนนั้นเนี่ยมันก็จะลืม เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือ take note ค่ะ เข้าใจแล้ว take note เป็นภาษาของเราเอง อาจจะเขียนเป็นไดอะแกรมสั้นๆก็ได้ค่ะ เพื่อที่เรากลับมาทบทวนนิดๆหน่อยๆแล้วก็โอเคเคลียร์แล้วไม่ต้องมานั่งอ่านอะไรรายละเอียดทั้งหมด เพราะฉะนั้นจุด take note เนี่ยสำคัญมากๆครูเล็กจะกระตุ้นให้นักเรียนครูเล็กเนี่ย ทำสิ่งนี้เสมอๆและถ้าใครทำมันก็จะเห็นผลนะคะ ส่วนใครยังไม่ทำก็ลงมือทำได้เลยนะคะ โอเค ถัดมาค่ะนักเรียนหลายคนเนี่ยสงสัยและมักจะเก็บคำถามไว้กับตัวเองนะคะ สงสัยแล้วหนึ่งไม่กล้าถามนะคะเกรงใจนะคะะเพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนตรงนี้สมัยนะคะ สงสัยแล้วต้องถาม สงสัยแล้วต้องเคลียร์ว่าสิ่งที่เราเข้าใจนี่มันใช่หรือเปล่า มันถูกต้องหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจนั่นก็คือมันจะสะสมความไม่เข้าใจไปเรื่อยๆ แล้วเวลาเรียนไปเนี่ย มันต้องไปเขาเรียกอะไรมันต้องไปลิงก์กับบทเรียนตรงอื่น มันจะทำให้ เราไม่เข้าใจ ไปซะหมดทุกเรื่องอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรียนเรื่องอะไรก็เคลียร์ให้เข้าใจเป็นเรื่องๆไปนะคะ ถัดมาค่ะ พอเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็อ่ะเราจะได้จำเราจะไม่แบบพยายามจดจำมันทั้งๆที่เราไม่เข้าใจฉะนั้นฟังให้เข้าใจให้เก็ตกับมันก่อนแล้วก็ค่อยจดจำนะคะ อย่างเช่นอ่ะพอฟังรู้เรื่องแล้วโครงสร้างเป็นยังไงเราก็ต้องจำมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่โอเคเราอาจจะต้องมีท่องจำบ้างนะคะ แต่เราท่องจำแบบเข้าใจ และที่สำคัญก็คือนำไปใช้ด้วย อาจจะนำไปใช้ ในการสอนการเรียนการสอนที่โรงเรียน หรือว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ พวกคำทรงคำศัพท์หลักโครงสร้างต่างๆเวลาสร้างประโยคอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราได้ใช้งานด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราจำโครงสร้างนั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ทบทวนบทเรียนนะคะอ่าหลายคนเนี่ยพอเรียนไปสะสมไปเรื่อยๆ เรียนคอร์สหนึ่งคอร์สสองเนี่ยพอมาคอร์สหลังๆคอร์สหน้าเราก็จะเริ่มลืมใช่ไหมคะโครงสร้างบางอย่างเราก็จะโอเคเอ่อเริ่มจำไม่ค่อยได้ ก็คือต้องทบทวนนะคะ ทบทวนก็ไปดูจากอะไรคะ ดูจาก take note ที่เราจดไว้ในข้อสองใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราแบบเอ่อเขาเรียกอะไรอะฟื้นความรู้กลับมาได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการทบทวนบทเรียนก็เป็นอะไรที่เบสิกมากๆนะคะ เราไม่สามารถที่จะไว้ใจสมองของเราว่าฉันจะจดจำทุกสิ่งอย่างจะบันทึกไว้นะคะ เหมือนในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ มันลืมกันได้ โอเค ถัดมาค่ะ พอเรามีความเข้าใจเรามีการทบทวนอยู่บ่อยครั้ง สิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะน้องๆที่ใกล้ถึงเวลาสอบนะคะ เราก็ต้องฝึกทำโจทย์ข้อสอบด้วย เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ไม่ฝึกทำโจทย์ข้อสอบเลยเนี่ยนี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ เพราะการที่เข้าใจถึงเนื้อหา เขาเรียกอะไรอะแบบเหมือนในเชิงทฤษฎีเราเข้าใจหมดแล้วนะคะ แต่เวลาเราเจอข้อสอบปรากฏว่าเราทำข้อสอบไม่ได้ เราทำคะแนนไม่ได้อ่ะอันนี้มันก็ fail ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฝึกทำโจทย์ข้อสอบไปด้วยว่าถ้าเราเจอข้อสอบจริงๆอ่ะเราจะรู้ทันเราจะวิเคราะห์โจทย์และทำโจทย์ข้อนั้นได้หรือเปล่า มันจะทำให้เราคุ้นชินนะคะงั้นถ้าเราไปสอบจริงอย่างเช่นเอาเข้าระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้บางคนนี่แทบจะจิ้มได้เลยนะคะ เพราะว่าโอ๊ยผ่านมาหมดแล้วฝึกมาหมดแล้วนะคะโอเค ถัดมาค่ะ หาจุดอ่อนแล้วแก้ไข อันนี้หมายความว่าอะไรอ่ะสมมุติถ้าเราฝึกทำโจทย์ข้อสอบแล้วเราเกิดอ่ะตรงนี้เป็น part ที่เราทำไม่ได้เลย นั่นคือเรารู้แล้วว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรนะคะ อย่างเราเรียนเนี่ย ไม่ว่าจะเรียนพิเศษหรือว่าเรียนที่โรงเรียนนะคะ ตัวเองอ่ะจะเป็นคนที่รู้จุดอ่อนของตัวเองได้เสมอว่าเรื่องอะไรที่แบบเจออย่างเงี้ย เจอเรื่องนี้แล้วฉันไปไม่เป็นนะคะอ่านั่นคือสิ่งที่เราไม่เข้าใจ หาจุดอ่อนก็คือเราไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เราก็ไปแก้ไข ไปแก้ไขยังไงก็กลับไปทบทวนนะคะอ่ากลับไปถามคุณครูใหม่ก็ได้ว่าตรงนั้นตรงนี้หนูเข้าใจถูกต้องไหมนะคะ เพราะฉะนั้นหาจุดอ่อนของตัวเองเป็นระยะระยะเพื่อเช็คความรู้ของตัวเองว่าตรงไหนที่เราไม่ได้นะคะ ก็ไปทบทวนตรงนั้นไปทำความเข้าใจเสียใหม่เอามันกลับมาเป็นจุดแข็งให้ได้นะคะ โอเค ถัดมาค่ะ แบ่งเวลาให้เป็น แบ่งเวลาให้เป็นเนี่ยด้วยความที่แบบเราไม่ได้เรียนแค่ภาษาอังกฤษวิชาเดียวถูกไหมคะ เรามีวิชาแบบโอ้อีกเป็นแบบสิบเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาใกล้สอบเนี่ย การแบ่งเวลาการบริหารเวลาเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ น้องๆจะต้องมีตารางในการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนให้มัน เอ่อ เขาเรียกอะไร ให้มันเป็นรูปธรรมอะ ทำให้มันเป็นนิสัยสม่ำเสมอตามตารางที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ทุกวิชาเนี่ย ก็ต้อง balance ดีๆนะคะ วิชาไหนที่จำเป็นจะต้องเอ่อใช้เวลามากนิดนึง อย่างเช่นวิชาที่เรายังไม่เก่งต้องใช้เวลากับมันเยอะๆ ก็ต้องแบ่งให้มันเอ่อสมดุลนะคะ ถัดมาค่ะ เราปรับ mindset ของเราสักนิดนึงนะคะ อ่า เราต้องคิดว่าตัวเราเนี่ยเรายังสามารถที่จะพัฒนาได้อีกนะคะ หมายความว่าเราจะไม่คิดว่าเราเก่งแล้วเราจะหยุดแค่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ แม้แต่ตัวครูเองนะคะ ทุกวันนี้ครูยังต้องอ่านหนังสือยังต้องทบทวนความรู้อยู่เลย เพราะเรารู้สึกว่าคือทุกคนต้องเก่งขึ้นได้ ต้องพัฒนาได้อีก เราอยากเป็นน้ำที่เต็มแก้วเนาะ เราต้องทำตัวแบบน้ำไม่เต็มแก้วเติมได้ตลอด เติมความรู้อย่างสม่ำเสมอ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยคือเก่งขึ้นเก่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ คือทุกวันนี้มันมีสื่อเยอะแยะมากมายเลยอะที่สามารถทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้ใช่ไหมคะ มันดีกว่าสมัยก่อนที่กว่าจะหาหนังสือมาได้นะคะ เป็นเรื่องยากมาก เพราะฉะนั้น อ่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่คนเก่ง Eng นะคะก็ทำกันเขาทำกันแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะลูกศิษย์ครูเล็กที่จบไปแล้ว แล้วก็สอบติดคณะดีๆ มหาวิทยาลัยดีๆ ตามความต้องการของตัวเองเนี่ยสมปรารถนากันไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีคืออย่างน้อยๆใน เจ็ดแปดข้อนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะต้องมีสิ่งเหล่านี้นะคะ มันไม่มีหรอกที่คนที่จะประสบความสำเร็จแล้วอยู่เฉยๆก็เก่งเลยอยู่เฉยๆก็สำเร็จอยู่ดีๆก็เดินเข้าไปสอบก็คือติดคณะแบบอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องแบบอะไรคะ no pain no gain ใช่ไหมมันต้องแบบลองสักตั้งหนึ่งแบบทุ่มเทสุดตัวนะ ต้องมีแบบเจ็บปวดกันนิดนึงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ แล้วก็วางแผนในการที่จะเรียนและเตรียมสอบกันดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ